ค่ะ
คุณธรรม
อืม
ไม่บันทึก
อ่านดังๆ
บันเทิงบันเทิงใช่ไหม
ถามเพื่อนคำไหนไม่ได้ค่ะ
บันดา
อืม
สร้างสรรค์ สัตว์ สตัง
สตางค์
การ์ตูนไดโนเสาร์ยักษ์ หอยสัง อนุรักษ์
อืม
พืชพันธุ์ สัง เอ๊ะ ปออะมาสัมสัมพันธ์
อืม
อาภรณ์ ศักดิ์ศรี
ค่ะ
สวรรค์ พอลอเอ๊ะพรรคพวก
ถูกต้อง
จัน จันสะจัดสรร
จัดสรร หมู่บ้านจัดสรร
เกตสักเกตเอ๊ะตาเกตสัตเอ๊ะ
เกษตร
สติสติสติ
เก ต เกตสะ
เกษตรกรรม เกษตรกรรม
ตะเกตไม่ใช่
อ่านว่าไง เกษตรกรรม
เกษตรกรรม
กะเกตเอ๊ะ
โอ้ย ใจเย็น
กะเกตกะเกตสะสะเกต
เกษตรกรรม
เกตตะ
โอ้ย ยายสับเอ้ย
ซับคนอ้วนหุ่นยนต์คำศัพท์
อ่านใหม่สิ เกษตรกรรม ตั้งสติ
เกษตรกรรม
อีกรอบ
เกษตรกรรม
อีกรอบ
เกษตรกรรม
เออ อ่ะ
หุ่นยนต์ คำศัพท์เกษตรกรรม
ดีมากค่ะมามาอ่านบัตรคำจ้ะ
จัดสรร พรรคพวก สวรรค์ ศักดิ์ศรี อาภรณ์สัมพันธ์
มาอ่านบัตรคำค่ะ
พืชพันธุ์
ทีนี้ยายซับไปเปิดเกม Word Wall คำรอหันไป
อนุรักษ์หอย สัง ยักษ์ไดโนเสาร์การ์ตูนสตางค์
เกมสุดท้ายก่อนกลับบ้าน
ศัพท์ สร้างสรรค์บันดาลบันเทิง
เอาสิบคำก็พอ
คุณธรรม
คุณธรรมไม่ใช่คุณธรรม
คุณธรรมมหัศจรรย์
คุณธรรมค่ะ ค่ะ
อัศจรรย์ นิทรรศการ บันได
ค่ะ โอเค
บันได นิทรรศการ อัศจรรย์ มหัศจรรย์ คุณธรรม บันเทิง
กินมะละกอยังอยู่เลย
บันดาล สร้างสรรค์
กินส้มตำสิลูก
สัตว์
ติดเล็บ
สตางค์ การ์ตูน
อืม
ไดโนเสาร์
ก็ดู
หอยสังข์ ยักษ์
เสร็จแล้วไปไปเล่นเกม Word Wall คำรอหัน
อนุรักษ์
เสร็จแล้วให้กลับบ้านเลย
พืชพันธุ์สัมพันธ์
ผมจะไปสอน
อาภรณ์
อืม เดี๋ยวครูจะแจ้งกันบ้าน
สวรรค์
สอนหาแม่
ไปติดให้เพื่อนครบหรือยังใบงานนั่น
พวกจัดสรร เกษตรกรรม
ถูก
คำศัพท์
<laughs>
หุ่นยนต์
โอเค ไปผ่าน คำไหนอ่านแล้วไว้ฝั่งโน้นลูก
หุ่นยนต์คำศัพท์เกษตรกรรมจัดสรร
ค่ะ
พรรคพวกสวรรค์ ศักดิ์ศรี
ขาพวกนั้นเล่น
อาภรณ์สัม
มาแม่ มาแม่ผู้ชายมาแม่ลูก
พืชพันธุ์อนุรักษ์หอยสังข์ ยักษ์ การ์ตูนไดโนเสาร์ สตางค์สัตว์ สร้างสรรค์ บันดาล บันเทิง คุณธรรม มหัศจรรย์ อัศจรรย์ นิทรรศการ บันได
เก่งมากค่ะ อ่ะมีบุญ
บันได นิทรรศการ
อ่านบ่อยๆนักเรียนจะจำได้ลูก นั่น
อัศจรรย์ อัศจรรย์
<laughs> เขาก็บอกว่าจำได้เออ
มหัศจรรย์ คุณธรรม บันเทิง บรรดา สร้างสรรค์ สัตว์ สตางค์ ไดโนเสาร์ การ์ตูน ยักษ์ หอยสังข์ อนุรักษ์ พืชพันธุ์ สัมพันธ์ อาภรณ์ ศักดิ์ศรี สวรรค์ พรรคพวก จัดสรร เกษตรกรรม คำศัพท์ หุ่นยนต์
เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อไปน้ำชา เอามาอ่านแม่ ผู้ชายน่ะเล่นอยู่นั่นลูกมาแม่
คำศัพท์ เกษตรกร เกษตรกรรม
อืม ระวังอุบัติเหตุ
จัดสรร พรรคพวก
ค่ะ
สวรรค์ ศักดิ์ศรี
อาภรณ์
อาภรณ์ สำคัญ พืชพันธุ์ อนุรักษ์ หอยสังข์ ยักษ์ การ์ตูน ไดโนเสาร์ สตางค์ สัตว์ สร้างสรรค์ บันดาล บันเทิง คุณธรรม มหัศจรรย์ อัศจรรย์
ค่ะ
นิทรรศการ
นิทรรศการ
นิทรรศการไปทางนี้ทางนี้
นิทรรศการ
นิทรรศ
บันได
โอเค เก่งมากค่ะ อ่ะ เห็นไป
บันได
อืม
นิทรรศการ จัดสรร มหัศจรรย์ คุณธรรม
อัศจรรย์ไม่ใช่เหรอ
อัศจรรย์ คุณธรรม บันเทิง บันดาล สร้างสรรค์ สัตว์
ตัวนี้ไม่อ่านหรอก มันเป็นคำหอนำ
ตัง
อืม อ่านเร็วๆหน่อยคุณ
ไดโนเสาร์การ์ตูนยักษ์
ค่ะ
หอยสังข์
หอยสัก
อนุรักษ์ พืชพันธุ์
สออามอสามพออานอพัน
สัมพันธ์ อาภรณ์
สะกดลูก
ศักดิ์ศรี สวรรค์
อืม
พรรคพวก จัดสรร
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 ค่ะ
อเอส
เกษตรกรรม
เกษตรกรรม
ค่ะ
คำศัพท์ หุ่นยนต์
โอเค เก่งมาก
หุ่นยนต์ คำศัพท์ เกษตรกรรม
เกษตรกรรม จัดสรร พรรคพวก สวรรค์ อาภรณ์ สัมพันธ์ พืชพันธุ์ อนุรักษ์ หอยสังข์ยักษ์ การ์ตูน ไดโนเสาร์ สตางค์ สัตว์ สร้างสรรค์ บรรดา บันเทิง คุณธรรม มหัศจรรย์ อัศจรรย์ นิทรรศการ บันได
เยี่ยมมาก อ้าวเก้าค่ะ ไปตามเพื่อนผู้ชายกลุ่มนั้นมาหน่อยนะเล่นอยู่
บันได คณิตศาสตร์
นิทรรศการ
นิทรรศการ
ค่ะ
จัดสรร
ออ่างไม่หันค่ะ ออะสออัด อัศจรรย์
อัศจรรย์ มะ
มหัสสะ
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์ค่ะ ไหนตัวไหน
คุณ
คออุนอ
คุณธรรม
เออ คุณธรรม
บันเทิง
ค่ะ
บรรดา สร้าง สร้างสรรค์
ค่ะ
สัตว์ สตางค์ ไดโนเสาร์ การ์ตูน ยักษ์ หอยสังข์ อนุรักษ์